สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปที่เขากะโหลก หรือเรียกอย่างว่าวนอุทยานท้าวโกษานะคะ เมื่อเห็นป้ายชื่อคำว่าวนอุทยาน ก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆนะคะวนอุทยานกับอุทยานเนี่ยมันต่างกันตรงที่วนอุทยานเป็นสถานที่ที่มีทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อน และมักจะอยู่ไม่ไกลชุมชนนะคะ ส่วนอุทยานแห่งชาติเนี่ยจะเป็นเขตพื้นที่ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรักษาคุ้มครองสัตว์ป่า และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ไว้ค่ะ นี่คือความหมายแบบคร่าวๆของคำว่า วนอุทยานและอุทยานแห่งชาตินะคะ จากนั้นเรามาดู อุทยาน ท้าวโกษาเนี่ยมารู้เรื่องคร่าวๆของณสถานที่ตรงนี้สักหน่อยนะคะ เดิมชื่อว่าเขากะโหลกนะคะ ลักษณะเด่นมันเป็นภูเขาที่มีชายหาดใกล้กับชุมชนปากน้ำปานอำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตามประวัติที่ชาวบ้านได้เล่ากันมาเนี่ย เดิมเนี่ยเขาสถานที่บริเวณนี้เนี่ย หรือเขากะโหลกเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อเวลาเรือประมงจะเข้าฝั่งในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีเครื่องมือบอกพิกัดในการเดินเรือ ก็อาศัยมองมาไกลๆจากทะเลก็จะเห็นภูเขาเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกะโหลก ซึ่งสามารถมองเห็นได้ในระยะไกลๆจึงใช้เป็นเครื่องมือ หรือเครื่องหมายในการที่จะนำเรือประมงเข้าฝั่ง และเมื่อเวลาเกิดลมพายุ ก็จะมีเรือประมงมาจอดเทียบชายฝั่งที่บริเวณเขากะโหลกเนี่ยเป็นจำนวนมาก วนอุทยาน ท้าวโกษาหรือเขากะโหลกเนี่ย เป็นภูเขาขนาดย่อมนะ บริเวณสุดปลายของ หาดนเรศวรเนี่ยที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าเขากะโหลก มองมาจากทะเลจะเห็นเป็นรูป หัว แล้วก็เบ้าตากวงโบเลย เนี่ย บริเวณยอดเขาสูงก็เพียง 25 เมตร แต่มีความสูงชันมาก นักท่องเที่ยวที่มาชอบกีฬากะผาดโผนก็มักมาที่เนี่ย แล้วก็มาปีนหน้าผาที่นี่กัน แล้วก็มีกิจกรรมทางน้ำหลายอย่างนะ เช่นพายเรือแคนู เจ็ตสกีที่ นี่มีชายหาดที่สวยงาม ภูเขาไม่สูงมาก แค่ 25 เมตร แต่สลับซับซ้อน เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่ามีถ้ำมากกว่า 30 ถ้ำ แต่มองๆก็คล้ายกับกะโหลกสัตว์นะ มองแล้วคล้ายกะโหลกสัตว์ แล้วก็ มีผู้คน เข้ามาเที่ยวตามชายหาดเนี่ยผู้เล่าเองก็ซ้อแซะเข้ามา ในตัวภูเขาก็จะเห็นเป็นช่องเล็กช่องน้อยซึ่งเป็นถ้ำเล็กถ้ำน้อยของเขาอะนะอยู่ในภูเขา แต่ว่าบางช่องมันเล็กเกินไม่กล้าเข้าไป ก็ได้แต่ดู อยู่ภายนอกก็สวยงามค่ะและดูสลับซับซ้อนดี เนี่ยตรงเนี้ยที่มันเหมือน ตรงช่วงหัวกะโหลกที่เป็นดวงตาที่มันกลวงโบเป็นจุดที่ว่ามองจากทะเลแล้วเห็นเด่นชัดเลย เราก็ไปจ้องจ้องมองมอง เนี่ยค่ะ จุดแลนด์มาร์คของเขาเลยคือเบ้าตากวงโบนี่แหละ หากคุณมีเวลาก็แวะเข้ามา ชม ทิวทัศน์ธรรมชาติของเขากะโหลกนี้ได้นะคะ เขากะโหลกหรือว่า วนอุทยานท้าวโกษาเนี่ยอยู่ใกล้ชุมชนปากน้ำปานอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แค่นี้เองนะคะใกล้ๆกรุงเทพค่ะ อย่าลืมแวะมาชมกันนะคะและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมกันค่ะ ขอให้มีความสุขกับการรับชมวิดีโอนะคะขอบคุณค่ะ